อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หายไปหนึ่งขณะที่หวังหลินทำแท่นให้เป็นระดับห้าได้สำเร็จ ด้านแผนที่ส่วนที่หกนั้นเมฆหมอกไม่ได้หนาแน่นแต่ก็มีรอยแยกอวกาศมากมาย หากระมัดระวังน้อยไปอาจถูกพวกมันฉีกกระชากได้ ที่นี่มีแท่นหินขนาด หกหมื่น ฟุตที่มีหัวกะโหลกกระจัดกระจายอยู่รอบๆแม้จะดูยุ่งเหยิงแต่มันกลับสร้างเป็นค่ายกลกะโหลก ในกลางแท่นหินมีชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่เนื้อตัวชุ่มไปด้วยกลิ่นคาวโลหิตชายชราสวมชุดสีดำเรือนผมครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวใบหน้าสับเปลี่ยนไปมาระหว่างแก่ชราและชายหนุ่มกลางหน้าผากเป็นอักขระรูปดวงจันทร์แต่มันไม่ใช่ของเผ่าจันทรามันแทบดูเหมือนผนึกมารมากกว่าหากร่างอวตารของปรมาจารย์เต๋าเมียวหญิงอยู่ที่นี่เขาคงตกตะลึงและระมัดระวังอย่างยิ่งคนผู้นี้คือหนึ่งในห้าปรมาจารย์ที่บาดเจ็บสาหัสในดินแดนตกสวรรค์จากก่อนหน้านี้เขาคือจอมมารเก้าสวรรค์จอมมารเก้าสวรรค์พลันลืมตาขึ้นมาดวงตากระพริบสับเปลี่ยนระหว่างสีดำและสีขาวคนที่หกน้ำเสียงเขาแหบพร่าฟังดูราวกับกระบี่สองเล่มเฉือนกันเองในแผนที่แห่งที่สี่สายหมอกพรั่งพรูออกมาเกิดเสียงราวกับเหล่าภูตผีกำลังโหยหวนอยู่ข้างในเสียงโหยหวนนี้สั่นสะเทือนจิตใจผู้คนและเต็มไปทั่วบริเวณที่นี่ไม่มีเซียนมากนักขณะที่สายหมอกสั่นสะเทือนมีแท่นขนาด ห้าหมื่น ฟุตกำลังทะยานไปข้างหน้าบนแท่นหินเป็นชายร่างกำยำร่างกายท่อนบนเปล่งสัมผัสแห่งพลังอำนาจดูราวกับมีเงาหมาป่าตัวยักษ์ร้องคำรามอยู่ข้างหลังแท่นหินนี้ถูกชโลมด้วยโลหิตแห้งๆบนร่างเขามีรอยแผลหลายแห่งเขาเป็นเซียนขั้นที่สามจากเผ่าหมาป่าสวรรค์ที่มาที่นี่ด้วยขณะไล่ตามหวังหลินขณะที่แท่นหินทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสีหน้าท่าทางเขาจึงเคร่งเครียดทว่าดวงตาพลันส่องสว่างและใช้แขนขวาสร้างผนึกกดลงบนแท่นหินเสียงดังสนั่นกึกก้องในจิตใจครู่ต่อมาสีหน้าท่าทางยิ่งมืดมนมีแท่นระดับห้าปรากฏขึ้นอีกแห่งข้าอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นเซียนขั้นที่สามคนไหนลึกเข้าไปภายในทะเลหมอกมีแท่นหินปิดผนึกลอยอยู่มากมายเหนือพวกมันมีแท่นขนาด ห้าหมื่น ฟุตกำลังทะยานผ่านสายหมอกอย่างรวดเร็วบนแท่นหินมีสตรีผู้หนึ่งนั่งอยู่นางสวมชุดสีขาวเส้นผมยาวสีดำพลิ้วไสวไปตามสายลมแต่สีหน้านางไม่แยแสสิ่งใดขณะที่ทะยานไปข้างหน้านางขมวดคิ้วท่าทีเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบชั่วครู่เขาเป็นใครหรือว่าจะเป็นเมียวหญิงนางขบคิดชั่วขณะก่อนจะทะยานไปข้างหน้าต่อไปกระทั่งลึกเข้าไปในสุสานโบราณลึกมากกว่าทุกคนมีพื้นที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีสายหมอกที่นี่มีเพียงอากาศไหลเวียนซึ่งสามารถทำให้ทุกอย่างฉีกขาดได้เสียงคำรามกึกก้องพร้อมกับร่างสูงหลายร้อยฟุตนะหนึ่งก้าวออกมาเขาไม่ได้เร็วนักและมีอากาศไหลเวียนเข้ากระหน่ำใส่ร่างอย่างต่อเนื่องสร้างรอยบาดแผลและทำให้เขาร้องคำรามโกรธเกรี้ยวยิ่งกว่าเดิม ด้านหลังเขาเป็นแท่นหินขนาดมากกว่าหมื่นฟุต มีสตรีชุดชมพูนั่งอยู่บนแท่นนางมีเสน่ห์น่าหลงไหลและสามารถทำให้ทุกคนจิตใจปั่นป่วนพี่ใหญ่ต้าเสินรวดเร็วยิ่งน้องจะเข้าไปในส่วนลึกของสุสานได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ใหญ่นะสตรีชุดชมพูเผยยอปากและยิ้มออกมาดวงตางดวงงามเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และมีน้ำเสียงน่าหลงไหล เมื่อน้ำเสียงของนางเข้าสู่โสตประสาทจะทำให้หัวใจเกิดความรู้สึกจักกะจี้ หุบปากไปเลยนางแม่มดเจ้ามันน่าเบื่อหากเจ้าทำตัวหนวกหูข้าจะ ก่อนที่ต้าเสินจะกล่าวจบเสียงหัวเราะของนางดังลั่นอีกครั้ง แม้แต่ร่างก็เริ่มสั่นเทาไปกับเสียงหัวเราะราวกับนางคือดอกไม้ข้าชอบความป่าเถื่อนของท่านนะเราหยุดก่อนไหมและท่านระบายความโกรธมาลงที่ข้าเถิดตกลงหรือไม่เส้นโลหิตบนใบหน้าต้าเสินปูดโปนเขาร้องคำรามและไม่สนใจนางอีกพลางก้าวเดินไปข้างหน้าทั้งสองค่อยๆหายวับเข้าไปไกลมีเพียงเสียงหัวเราะชวนเคลิบเคลิ้มดังลั่น ในแผนที่ส่วนที่ห้าหวังหลินกำลังขบคิดเขากำลังถอนสัมผัสวิญญาณออกมาจากแท่นทว่าได้ยินเสียงเก่าแก่เริ่มดังสนั่นอยู่ในใจ การได้สุสานระดับห้ามานั่นหมายความว่าเจ้าสามารถเปิดประตูก่อกำเนิด และกลายเป็นคนที่สามารถสืบทอดมรดกของข้าได้ระดับเก้าคือระดับสุดท้าย หากเป็นคนที่มาจากเผ่าพันธุ์ข้าจะสามารถเข้าสู่ประตูก่อกำเนิดและพบเจอมรดกของข้า หากไม่ใช่เผ่าพันธุ์ข้าก็จะเข้าสู่ตำหนักปฐพีของข้าข้าผู้นี้เย่โม น้ำเสียงดังกึกก้องในใจหวังหลินเมื่อเขาหายไปความคิดหวังหลินจึงกลายเป็นหนึ่งกับสุสานโบราณ นอกจากนี้เขาสามารถสัมผัสกลิ่นอายเบาบางอีกสี่แห่งได้ บัญชาโบราณเย่โมความคิดหวังหลินสั่นคลอนนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาได้ยินชื่อนี้ครั้งแรกมาจากวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกเขาจำชื่อนี้ไว้ได้จากวิหกรุ่นแรกข้าไม่รู้เรื่องการบ่มเพาะของเทพโบราณมากนัก แต่ในช่วงชีวิตของข้าพลังอำนาจของเหล่าเทพโบราณนั้นสั่นสะเทือนสวรรค์ ตอนนั้นถึงแม้เย่โม่แห่งบัญชาโบราณจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าราชันสวรรค์โบราณท่านราชันก็ยังหวาดกลัวเขา หวังหลินขบคิดอยู่นานจากนั้นดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้า ด้วยไหวพริบของหวังหลินจึงรู้ว่าสี่กลิ่นอายนี้คือเหล่าแท่นระดับห้าหรือสูงกว่าเช่นเดียวกับเขาข้าสามารถสัมผัสตัวตนของแต่ละคนได้หลังจากได้รับแท่นระดับห้าดังนั้นอีกฝ่ายก็สัมผัสได้เช่นกัน สุสานบัญชาโบราณแห่งนี้ประหลาดยิ่งตำหนักปฐพีที่เสียงกล่าวถึงนั้นคือที่ไหน หลังขบคิดเล็กน้อยหวังหลินดวงตาส่องสว่างและระงับความปั่นป่วนจากน้ำเสียงนั้นเขามองดูแท่นด้านล่างตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าในสุสานบัญชาโบราณเหล่าแท่นหินคือหัวใจสำคัญ ตามที่เสียงกล่าวมาข้าต้องทำให้แท่นหินบรรลุระดับเก้าก่อนคนอื่นๆหวังหลินมองเข้าไปในส่วนลึกของสายหมอกตามแผนที่แล้วตรงนั้นคือตำแหน่งที่ป่าลึกลับตั้งอยู่ทันหลังค้นพบใบไม้โบราณและรูปปั้นที่นั่นเขายังบอกว่าหลังจากสัมผัสรูปปั้นก็เกิดวังวน พอเข้าวังวนไปก็ออกไปจากสุสานและปรากฏตัวในดินแดนชั้นนอกข้าสงสัยว่ายังมีวังวนอยู่ที่นั่นหรือไม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องไปเยี่ยมป่านั่นดูสักครั้ง หลังจากคิดขึ้นในใจหวังหลินควบคุมแท่นหินให้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เขาพยายามฟื้นพลังให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ หวังหลินแพร่กระจายกลิ่นอายออกมาด้วยและทำให้อสูรร่างมนุษย์จำนวนมากโผล่ออกมาจากสายหมอก เมื่อพวกมันเข้าใกล้แสงโลหิตกระพริบวาบและพวกมันตายไปอย่างโหยหวน พลังชีวิตเข้าสู่ร่างหวังหลินทำให้อาการบาดเจ็บของเขาฟื้นคืนอย่างรวดเร็ว หวังหลินสังหารต่อไปตามทาง หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงหวังหลินก็ทิ้งซากศพไว้จำนวนมากจนถูกสายหมอกกลืนกิน หลังจากนั้นไม่นานแท่นหินก็ค่อยๆหยุดลง ด้านหน้าแท่นหินไม่มีหมอกแต่กลับเป็นแสงสีเหลืองรุนแรงยิ่งจนเกิดการบิดเบือน หวังหลินลืมตาขึ้นมามองดูการบิดเบือนด้านหน้า ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปแต่เมื่อสัมผัสกับการบิดเบือนมันก็กระเด็นกลับมาด้วยพลังอันแข็งแกร่งหวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นแสงสีเหลืองกระพริบวูบวาบไม่นานนักภาพประทับใบไม้ก็ปรากฏขึ้นมา ภาพประทับดูเหมือนกับใบไม้โบราณไม่มีผิด หวังหลินยื่นแขนขวาออกไปและปรากฏใบไม้โบราณเขาโยนใบไม้ให้ลอยเข้าหาแสงสีเหลืองบิดเบือน ไม่นานมันก็ร่อนใส่เงาประทับ เกิดเสียงดังลั่นและมีรอยแตกร้าวนับไม่ถ้วนราวกับมันกำลังพังทลายสร้างเป็นช่องว่างขึ้นในพริบตา หวังหลินเก็บแท่นหินไปโดยไม่ลังเลและเข้าไปในช่องว่าง หลังจากเขาหายไปช่องว่างก็ปิดและกลายเป็นอากาศบิดเบือนสีเหลืองอีกครั้ง กลิ่นไอร่วงโรยพุ่งเข้าใส่หวังหลินมันแฝงรสชาติแห่งความตายเอาไว้ด้วย หวังหลินปรากฏตัวขึ้นมาในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้แห้งเหี่ยวเป็นภาพที่น่าตกตะลึงยิ่ง เป็นที่นี่เองหวังหลินกวาดสายตาผ่านไปที่นี่เหมือนกันกับที่ทันหลางอธิบายไม่มีผิด หวังหลินพุ่งไปข้างหน้าเข้าหาใจกลางป่า ป่าแห่งนี้กว้างใหญ่เกินไป แม้ด้วยความเร็วของหวังหลินยังต้องใช้เวลาอยู่สักพักกว่าจะถึงใจกลางที่ไม่มีต้นไม้แห้งเหี่ยว เหนือพื้นที่ว่างเปล่าแห่งนี้มีวังวนหนึ่งกำลังลอยอยู่มันดูเหมือนนำทางไปสู่ดินแดนอีกแห่งหวังหลินร่อนลงห่างจากวังวนในระยะพันฟุต เขามองบนพื้นดินด้านล่างวังวนและเห็นช่องเว้าออกมา ราวกับเคยมีรูปปั้นอยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้ว และตอไม้ขนาดใหญ่ที่ไม่แห้งเหี่ยว ใบไม้โบราณเป็นสมบัติที่ทรงพลังมากในเมื่อมันเกิดขึ้นที่นี่มันต้องมีทางอื่นจะได้มันมาอีกหวังหลินล่าถอยและมาถึงข้างๆต้นไม้แห้งเหี่ยวต้นหนึ่งเขาวางแขนขวาลงไปและส่งสัมผัสวิญญาณเข้าสู่ต้นไม้เพื่อตรวจสอบทว่าขณะที่สัมผัสวิญญาณเข้าสู่ต้นไม้หวังหลินจึงร้องอุทานออกมา รู้สึกว่าสัมผัสวิญญาณของเขาเข้าไปในต้นไม้และเข้าสู่พื้นดินด้านล่าง ทำให้เขาเห็นบางอย่างที่น่าตกตะลึง หวังหลินรีบถอนแขนขวาออกมาและกระโจนขึ้นสู่อากาศจากนั้นมองลงไป รูปร่างของป่าขนาดใหญ่แห่งนี้คือรูปร่างของหัวกะโหลกเป็นแบบนี้เองสายตาหวังหลินแทงทะลุผ่านต้นไม้แห้งเหี่ยวเข้าไปและมองดูด้านล่าง ในแววตากระพริบเย็นเหยียบพลางสะบัดแขนให้ปรากฏกระบี่โลหิตมันพุ่งเข้าสู่พื้นดินด้านล่างปราณกระบี่ร้องหวนพุ่งลงไป ตอนนี้ในสุดเขตของแผนที่แห่งที่สี่ ชายร่างกำยำแห่งเผ่าหมาป่าสวรรค์ได้ตามแผนที่มาและเข้าสู่แผนที่แห่งที่ห้าเขามีสีหน้าท่าทางน่ารังเกียจและมีแววตาแห่งความโลภ หลังจากเข้าสู่แผนที่แห่งที่ห้าพลันสะบัดแขนและปรากฏใบไม้โบราณขึ้นในฝ่ามือข้าใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อขโมยมาได้สองใบ แต่อีกใบกลับถูกหลิงตงชิงไปมันยังหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีก ใบไม้นี้ดูธรรมดามาก หากข้าไม่เห็นว่ามันมีพลังคล้ายกับเผ่าทำลายผนึกตอนที่ข้าไล่ล่าไอเซียนน้อยบัดซบนั่นล่ะก็ข้าคงไม่รู้ว่ามันสำคัญมาก สุดเขตของแผนที่แห่งที่ห้ามีอักขระใบไม้อยู่บางทีมันอาจจะมีอีกชายร่างกำยำเลียริมฝีปากและควบคุมแท่นหินให้ทะยานไปข้างหน้าตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สันนิษฐาน กระบี่โลหิตส่งเสียงหวีดหวิวและทะยานเข้าหาพื้นดินดุจสายฟ้าฟาดเพียงแค่กระบี่พุ่งลงไปกลับเกิดเสียงคำรามกึกก้องออกมาจากพื้น รอยแตกละเอียดขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาบนพื้นและมีแสงสีม่วงโผล่ออกมา มองไกลๆมันดูเหมือนพื้นดินที่ซ่อนดวงอาทิตย์สีม่วงเอาไว้ พื้นดินพังทลายอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงดังลั่นจนเกิดเป็นหลุมเว้าขนาดใหญ่ หลุมเว้านี้ขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแสงสีม่วงกระพริบรุนแรง ผิวหน้าพื้นดินแตกหักจนเผยสิ่งที่อยู่ด้านล่าง อสรพิษสีม่วงขนาดหลายพันฟุตโผล่ออกมาจากใต้ดิน ด้านหน้าลำตัวของมันไม่มีหัวมีเพียงรอยแตกที่ยิงพิษสีม่วงเข้าใส่กระบี่โลหิตเกิดเป็นเสียงดังปังรุนแรงกระบี่โลหิตแทงทะลุผ่านพิษม่วงเข้าไปและตรงเข้าใส่รอยแตกบนตัวอสูร จากนั้นทะลวงผ่านไปทั้งร่างของมัน เสียงกรีดร้องดังระงมออกมาจากพื้นกระบี่โลหิตกู่ร้องพลางกระพริบวูบวาบผ่านพื้นดิน หวังหลินสร้างผนึกและสะบัดแขนเกิดเป็นตราประทับฝ่ามือขนาดยักษ์และพุ่งใส่ด้านล่าง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบเต้วินาทีที่ฝ่ามือปรากฏขึ้นมา มันจึงดูดซับพลังดั้งเดิมมากมายจนเกิดเป็นสายลมกันโชกรุนแรงและร่อนลงใส่พื้นดิน พื้นดินสั่นเทาต้นไม้แห้งเหี่ยวจำนวนมากแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกไปทุกทิศทาง เมื่อฝ่ามือร่อนลงบนพื้นมันจึงเกิดเป็นคลื่นกระแทกดังสนั่นไปทั่วผืนดิน ยังไม่ออกมาอีกแววตาหวังหลินกระพริบเย็นเยียบขณะที่ฝ่ามือร่อนลงไปพื้นดินเริ่มพังทลายดินโคลนสลายกลายเป็นฝุ่น เมื่อชั้นดินแตกสลายจึงเกิดเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ขึ้นมา ส่วนหนึ่งของกะโหลกสีขาวเทาจึงเผยออกมาใต้ผืนดินมันคือส่วนของตาข้างขวา กะโหลกชิ้นนี้มีขนาดใหญ่มากและครอบครองพื้นที่ทั้งหมดใต้ผืนป่า มีอสูรคล้ายอสรพิษกำลังร้องคำรามและพุ่งออกมาจากเบ้าตาขวา หวังหลินลอยตัวขึ้นไปในอากาศ ซึ่งเขาสามารถมองเห็นอสูรสี่ตัวได้ชัดเจนและเห็นก้อนบวมๆขนาดยักษ์อยู่ข้างใน อสูรทั้งสี่คือหนวดสี่เส้นปัดป่ายไปมาจากก้อนบวมๆนั้น มันคล้ายกับอสรพิษพิฆาตจันทร์แต่ก็ไม่ใช่อสรพิษพิฆาตจันทร์ตอนที่หวังหลินตรวจสอบต้นไม้แห้งเหี่ยว เขารู้ว่ามีกะโหลกขนาดยักษ์ฝังอยู่ด้านล่างทั้งป่าผืนนี้กำลังเติบโตบนหัวกะโหลก หวังหลินสัมผัสถึงพลังชีวิตอันแข็งแกร่งด้านล่างได้และจึงได้โจมตี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทะยานขึ้นสู่อากาศและโจมตีก่อนโดยไม่ลังเล ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินตอนนี้ เขามีพลังความสามารถในการต่อสู้กับอสรพิษฆาตจันทร์จากดาราจากทุกชั้นฟ้าได้แล้ว อย่างน้อยๆเจ้าอสูรที่คล้ายอสรพิษพิฆาตจันทร์ตัวนี้กลับอ่อนแอยิ่งกว่า แม้กระทั่งหลิงตงซึ่งเกือบบรรลุขั้นที่สามยังกลายเป็นทาสรับใช้เขา นั่นแสดงให้เห็นว่าหวังหลินเติบโตขึ้นมาขนาดไหนและแข็งแกร่งแค่ไหน ตอนนี้หวังหลินสงบนิ่งและทะยานลงไปด้านล่างดุจสายฟ้าพริบตาเดียวหวังหลินก็มาถึงข้างๆอสูรหนวด เปลวเพลิงเก้าสีเผาไหม้อยู่ในตาซ้ายหวังหลิน เพียงแค่เขาสะบัดแขนก็มีพายุเพลิงพุ่งออกมาล้อมรอบอสูรหนวดทั้งสี่ตัวเอาไว้ ขณะที่เปลวเพลิงโหมกระหน่ำเสียงปะทุดังกึกก้องขึ้นทันที เสียงกรีดร้องดังระงมพร้อมกับเปลวเพลิงแพร่กระจายเข้าสู่ส่วนลึกของกะโหลกไปยังร่างหลัก กระบี่โลหิตเรืองแสงกระพริบวูบวาบเพื่อสร้างความเสียหายขนาดใหญ่ต่อไป เสียงกรีดร้องโหยหวนยังคงดังสนั่นแสงสีม่วงพลันกระพริบอย่างรุนแรง ก้อนบวมๆที่ซ่อนอยู่ข้างในกลับหดตัวลงมากขึ้นจนเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงมันกำลังหนีขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อก้อนบวมนั้นปรากฏมันจึงเผยร่างออกมา มันคือก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่มีหนวดจำนวนมากรอบตัวและยังปลดปล่อยกลิ่นเหม็น มันดูคล้ายกับอสรพิษพิฆาตจันทร์เพียงแต่มันไม่ได้เปล่งพลังเทพโบราณ หวังหลินคิดว่ามันคืออสรพิษพิฆาตจันทร์ที่กลายพันธุ์ หวังหลินแววตาเย็นเยียบอักขระสายฟ้ากระพริบสายตาขวาและโผล่ขึ้นมาพริบตานั้นท้องฟ้าปกคลุมด้วยวังวนสายฟ้าขนาดยักษ์ อักขระสายฟ้าเข้าบดบังท้องฟ้าและตกลงใส่ก้อนเนื้อทันที สายฟ้านับไม่ถ้วนฟาดลงใส่ก้อนเนื้อไปด้วยกัน ผ่านไปสามลมหายใจอักขระสายฟ้าล้อมรอบก้อนเนื้อมันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้องจนเกิดการพังทลายและไม่เหลือแม้เพียงเศษเสี้ยว หลังจากสังหารก้อนเนื้อประหลาดนี้ไปหวังหลินมองดูกะโหลกที่อยู่ใต้พื้นดิน เขาค่อยๆทะยานลงไปและร่อนลงบนกะโหลก สะบัดแขนคราเดียวพื้นดินก็สลายพริบตาเดียวป่ามากกว่าครึ่งก็หายวับไปกับตา พื้นดินถูกลอกไปทีละชั้นเผยให้เห็นศีรษะขนาดยักษ์ที่ถูกฝังมานานไม่รู้วันเวลา ส่วนหัวนี้มีขนาดใหญ่มากที่เผยออกมาให้เห็นเพียงแค่ครึ่งส่วนเท่านั้น บนหัวกะโหลกมีรอยดวงดาวเก้าดวงแต่ดวงที่เก้าและดวงที่สองพร่ามัวเทพโบราณเก้าดาวหวังหลินดวงตาส่องสว่างและสูดหายใจลึก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอซากศพของเทพโบราณเก้าดาวหวังหลินมองดูกะโหลกและเริ่มขบคิดเขาเห็นได้ทันทีว่าตำแหน่งของรูปปั้นนั้นครอบคลุมทั้งหัวกะโหลกเป้าหมายของรูปปั้นเจ็ดสีคือผนึกศีรษะของเทพโบราณเก้าดาวในแววตาหวังหลินเกิดความเศร้า เขาก็เป็นเทพโบราณและเมื่อเข้าสู่สุสานยังมาเจอเหล่าเทพโบราณตายไปกันมากมาย อารมณ์ความรู้สึกอธิบายไม่ถูกจากการเห็นศีรษะเทพโบราณเก้าดาวนี้ได้ทำให้เกิดความเศร้าท่วมท้นในใจเขา แม้กระทั่งเหล่าเทพโบราณเก้าดาวก็ตาย หวังหลินค่อยๆมาถึงใจกลางหน้าผากของเทพโบราณหมอบลงและสัมผัสดวงดาว มีพลังเทพโบราณเหลืออยู่ไม่มากนักส่วนใหญ่สูญหายไปตามกาลเวลา พอสัมผัสกะโหลกไปจึงยากยิ่งที่หวังหลินจะคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เทพโบราณร่างยักษ์ถูกเซียนเจ็ดสีสังหารและตัดศีรษะออกไป รูปปั้นเจ็ดสีถูกวางเอาไว้เพื่อผนึกศีรษะ ขณะที่เวลาผ่านไปจึงเกิดฝุ่นผงมารวมตัวกันและเกิดดินโคลนขึ้นรอบๆศีรษะด้วยเหตุผลบางอย่างจึงเริ่มมีต้นไม้เติบโตขึ้นและมันค่อยๆกลายเป็นป่า หวังหลินขบคิดเงียบๆพลางมองดูกะโหลกด้านล่างและขมวดคิ้ว พลังอำนาจของเทพโบราณเก้าดาวถือว่าเหนือจินตนาการร่างกายยังมีขนาดใหญ่ยิ่ง ไม่มีทางที่มันจะขนาดเท่านี้เว้นแต่เทพโบราณจะระงับขนาดตัวเองเอาไว้ บางทีหวังหลินดวงตาส่องสว่างร่างกายกระพริบวาบเขาทะยานผ่านรูเบ้าตาและเข้าสู่หัวกะโหลกสถานที่แห่งนี้ขนาดใหญ่มาก หลังจากนั้นสักพักหวังหลินก็เดินออกมาพร้อมกับเศษกระดูกขนาดเท่าท่อนแขน สามบททดสอบเจ็ดหายนะของเหล่าเทพโบราณเขาถูกสังหารขณะที่กำลังอยู่ในบททดสอบที่สอง หวังหลินนั่งมองดูเศษกระดูกในมือและขบคิด สุสานบัญชาโบราณเป็นแบบไหนกันใครสร้างขึ้นมาและมีจุดประสงค์อะไร หวังหลินคิดและนึกย้อนไปถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากเขาเข้ามาเทพโบราณนั้นมีตัวตนอันลึกลับยิ่ง แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจอะไรได้ อย่างไรก็ตามเขานึกถึงฉากเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงที่เห็นจากจิตวิญญาณแห่งเต๋า ยกระดับเต๋าสวรรค์ด้วยเม็ดยาเต๋าไม่ใช่วิธีที่ดีข้าต้องหาทางอื่นเพื่อทำให้เต๋าสวรรค์ที่ข้าขโมยมาเติบโตได้เร็วขึ้น หวังหลินดวงตาส่องสว่างเขายังคงขบคิด จากจุดนี้เห็นได้ชัดว่าเซียนเจ็ดสีได้ขโมยเต๋าสวรรค์มา แต่เขาไปขโมยมาจากใครและที่ไหนไม่มีทางที่หวังหลินจะรู้เรื่องนี้ สิ่งที่เขาให้ความสนใจคืออีกวิธีในการยกระดับเต๋าสวรรค์ วิธีอื่นหวังหลินมองกะโหลกด้านล่างและความคิดบ้าๆผุดขึ้นในใจ สมมุติว่าเซียนเจ็ดสีคนนั้นคือจักรพรรดิสวรรค์โบราณก่อนที่เขาจะได้ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ามา เขาขโมยเต๋าสวรรค์และจำเป็นต้องยกระดับมันด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกว่าการยกระดับมันด้วยจิตวิญญาณเต๋าเป็นเรื่องยากเกินไปจึงได้วางกับดัก หวังหลินดวงตาเริ่มส่องสว่างขึ้นและวิเคราะห์ต่อไป เขาจำได้ชัดเจนว่าวิหกรุ่นแรกได้กล่าวถึงบ้านเกิดของเหล่าเทพโบราณ แม้พวกเขาไม่ใช่เจ้าผู้ปกครองดาราจักรแต่เหล่าเทพโบราณก็กล้าต่อต้าน วิหกรุ่นแรกเอ่ยมาชื่อหนึ่งนั่นคือบัญชาโบราณเย่โม่ ทำไมไม่ใช่เทพโบราณเย่โม่มารโบราณเย่โม่หรือปีศาจโบราณเย่โม่แต่กลับเป็นบัญชาโบราณ หรือว่าชื่อนี้บ่งบอกว่าเย่โม่ไม่ใช่เทพมารหรือปีศาจแต่เป็นบัญชาโบราณ ตอนที่ข้าบรรลุขั้นเทวะในดินแดนวิญญาณปีศาจ ปีศาจโบราณต้าเจียบอกว่าบัญชาโบราณคือสิ่งมีชีวิตฝืนลิขิตสวรรค์รุ่นแรก และพวกเขาได้ให้กำเนิดกลุ่มฝืนลิขิตสวรรค์รุ่นที่สองในเวลาต่อมา ยังมีผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ที่ปรากฏตัวตอนอายุขัยของวานเออถึงจุดจบด้วย มันคือเทพโบราณที่โดนผนึกไว้อย่างเห็นได้ชัด ยังมีผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ที่ปรากฏตัวในเผ่าสายฟ้ากระจายอีก ตอนที่ข้าทำลายแขนมันมันสังเกตได้ว่าข้าคือเทพโบราณและเรียกข้าว่าผู้ทรยศแห่งเต่าสูญสิ้น ลมหายใจของวังหลินเริ่มไม่เป็นจังหวะและเขาคาดเดาบางสิ่งได้เลือนลาง ผู้ทรยศแห่งเต่าสูญสิ้นเต่าสวรรค์ตายไปแล้ว ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์เรียกเผ่าที่ข้าสังหารว่าเต่าดับสูญ แต่ใครคือดับสูญหรือจะเป็นเซียนเจ็ดสีที่เป็นจักรพรรดิสวรรค์โบราณ ทั้งยังเป็นอาจารย์ของวิหกรุ่นแรกด้วย แต่หากเรื่องนี้เป็นความจริงยังมีหลายอย่างที่ไม่มีเหตุมีผล ทำไมผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ถึงเป็นเทพโบราณไปได้ เต่าสวรรค์ตายไปแล้ว แต่มันคือสิ่งใดเล่ามันคือตัวตนแบบไหนและเกี่ยวข้องอะไรกับโลกนี้ การบ่มเพาะฝึกเซียน หรือว่าสิ่งที่เราฝึกฝนทั้งหมดนี้คือเต่าสวรรค์ที่อาจจะตายหรืออาจไม่ได้ตายนะหรือ แววตาหวังหลินเกิดความสับสน